เหตุการณ์ช็อกโลกอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เครื่องบิน American Airlines นั้นได้ชนกับเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ของกองทัพสหรัฐนะคะ ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรม ของผู้ที่อยู่บนเครื่องทั้งหมดเนี่ยนะคะ เป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด 67 รายด้วยกันค่ะ ด้วยอุปสรรคในเรื่องของสภาพอากาศด้วย แล้วก็ความมืดด้วยนะคะ เลยทำให้ไม่สามารถที่จะค้นหาผู้ที่รอดชีวิตได้ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นยังไม่มีรายงานอะไรออกมาค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แล้วก็มีการรายงานขึ้นมาเมื่อช่วงสายๆที่ผ่านมาของบ้านเรานี่เองนะคะ ที่วอชิงตันดีซีค่ะ เกิดเหตุเครื่องบิน American Airlines ชนกับเฮลิคอปเตอร์กองทัพสหรัฐกลางอากาศนะคะทำให้ตกลงในแม่น้ำโปโตแมกค่ะ เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องบินของสายการบิน American Airlines นะคะ เกิดขึ้นเมื่อเวลา 21 นาฬิกาเมื่อวันที่ 29 มกราคมตามเวลาท้องถิ่นของวอชิงตันดีซีก็คือเวลา 9 โมงเช้าของวันนี้ค่ะ 30 มกราคมในเวลาประเทศไทย โดยเครื่องบินที่ประสบเหตุก็คือ Bombardier CRJ 700 นะคะ เที่ยวบินที่ 5342 ค่ะ ซึ่งกำลังมุ่งหน้าจากแคนซัสไปยังวอชิงตันดีซีนะคะ ขณะที่กำลังเตรียมเข้าสู่ขั้นตอนการลงจอดที่รันเวย์ 33 ของท่าอากาศยานนานาชาติเรแกน เครื่องบินลำดังกล่าวก็ได้ชนเข้ากับเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ของกองทัพสหรัฐค่ะ กลางอากาศเลยนะคะ และก็ทำให้ตกลงไปในแม่น้ำโปโตแมกใกล้กับสนามบินค่ะ เครื่องบินลำที่เกิดเหตุนั้นเป็นของสายการบิน PSA Airlines นะคะ ซึ่งเป็นสายการบินระดับภูมิภาคภายใต้ American Airlines โดยสายการบิน American Airlines รายงานว่าเที่ยวบินนี้บนเที่ยวบินนี้นะคะ มีผู้โดยสาร 60 คนค่ะ แล้วก็ลูกเรืออีก 4 คน ขณะที่กองทัพสหรัฐก็ระบุว่าบนเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk นั้นมีเจ้าหน้าที่อยู่ 3 นายด้วยกัน รวมแล้วมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ทั้งหมด 67 ราย ทั้งหมดยังไม่ทราบชะตากรรมค่ะ ขณะที่องค์การบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐหรือว่า FAA และคณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติหรือว่า NTSB กำลังร่วมกันสืบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังเร่งดำเนินการค้นหาผู้รอดชีวิตในแม่น้ำโปโตแมกนะคะ แต่ว่าอุปสรรคสำคัญก็คืออุณหภูมิของน้ำในแม่น้ำค่ะ ซึ่งเย็นจัดมากนะคะ อยู่ที่ 1-2 องศาเซลเซียสเท่านั้นค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นอันตรายทั้งกับเจ้าหน้าที่ ที่ลงไปช่วยเหลือด้วย แล้วก็รวมถึงถ้าหากว่ามีผู้โดยสาร ตกลงไปเนี่ยแม่น้ำเนี่ยก็อาจจะมี โอกาสที่จะมีผู้ที่รอดชีวิตเนี่ยก็อาจจะเลือนลางเต็มทีเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเย็นจัดมากเลยนะคะ เบื้องต้นตามรายงานของสื่อสหรัฐค่ะ เครื่องบิน American Airlines ที่ตกนั้นได้ขาดเป็น2ส่วนในแม่น้ำโปโตแมกโดยมีเรือและนักดำน้ำกำลังค้นหาผู้รอดชีวิต ส่วนเฮลิคอปเตอร์ตกอยู่ใกล้กับเครื่องบินในสภาพคว่ำอยู่ในน้ำนะคะ ผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะให้สัมภาษณ์ว่าขณะที่ขับรถกลับบ้าน เขาเห็นเครื่องบินตกใกล้กับสนามบินเรแกนเขาบอกว่า ตอนแรกผมเห็นเครื่องบินลำนั้นก็ดูปกติดีนะคะ มันกำลังบินสูงจากพื้นน่าจะประมาณ 30 กว่าเมตร แล้วก็ดูเหมือนกับเครื่องบินขนาดเล็ก แต่ 3 วินาทีต่อมาเครื่องบินก็เอียงไปทางขวาสุดเกิน 90 องศาค่ะ ผมมองเห็นด้านล่างของเครื่องบินได้ มันสว่างเป็นสีเหลืองสดใส แล้วก็มีประกายไฟอยู่ด้านล่าง หลังจากนั้นทุกอย่างก็มืดลง และเขาก็บอกอีกว่าผมไม่เห็นเฮลิคอปเตอร์เลย คืนนั้นเป็นคืนที่มืดมากจริงๆ ดังนั้นทุกอย่างที่ทุกสิ่งที่ไม่ได้ถูกส่องสว่าง คุณจะไม่สามารถมองเห็นได้เลย ดังนั้นผมจึงไม่เห็นเครื่องบินลำอื่น แต่ผมเห็นเครื่องบินเอียงในมุมที่เครื่องบินไม่ควรเอียง แล้วก็เห็นประกายไฟกระจัดกระจายด้วยนะคะ เขาบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ เขาไม่เห็นเครื่องบินตก ไม่เห็นเปลวไฟหรือการระเบิดหรือควัน ไม่เห็นไฟฉุกเฉิน มันเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ คือเรียกว่าเป็นแบบเหตุการณ์เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นนะคะ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุค่ะ หน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยและกู้ภัยในวอชิงตันดีซีก็ได้ระดมเจ้าหน้าที่กว่า 300 นายจากหลายหน่วยงานรวมถึงทีมค้นหาใต้น้ำของ FBI และหน่วยกู้ภัยทางน้ำจากเมืองใกล้เคียง ลงพื้นที่ค้นหาผู้ที่รอดชีวิตนะคะจอห์น เอ ดอนเนลลี่ หัวหน้าหน่วยดับเพลิงและกู้ภัยของกรุงวอชิงตันดีซีระบุว่าปฏิบัติการค้นหาเป็นไปอย่างยากลำบากค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิอากาศที่หนาวจัด ลมแรงแล้วก็แม่น้ำโปโตแมกนั้นมีแผ่นน้ำแข็งกระจัดกระจาย ซึ่งขัดขวางการทำงานของนักประดาน้ำ นอกจากนี้สภาพแวดล้อมใต้น้ำยังมืดสนิท และมีเศษซากเครื่องบินกระจัดกระจายค่ะทำให้การกู้คืนศพและวัตถุพยานเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะ โดยเขาแถลงต่อหน้าสื่อว่า แม่น้ำโปโตแมกในตอนกลางคืนแทบจะเป็นจุดที่มืดสนิท แล้วก็ไม่มีแสงสว่างเลยค่ะ นอกจากไฟนำทางของทุ่นเรือบางจุด แต่ก็จะใช้ทุกทรัพยากรที่มีในการค้นหา แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ แหล่งข่าวด้านความมั่นคงให้ข้อมูลกับสื่อที่ปักหลักในพื้นที่ที่เกิดเหตุว่า ขณะนี้ยังไม่มีรายงานผู้ที่รอดชีวิตเลยค่ะ และจากภาพที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่ เครื่องบินโดยสารแตกออกเป็นหลายชิ้น และเฮลิคอปเตอร์อยู่ในสภาพที่เสียหายหนักนะคะขณะที่ FAA แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกาศปิดสนามบินเรแกนเป็นการชั่วคราว เพื่อสนับสนุนปฏิบัติการกู้ภัยและสอบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ โดย ด้านความช่วยเหลือของสายการบิน American Airlines นั้นก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานภายในสนามบินเรแกน เพื่อให้ข้อมูลและสนับสนุนครอบครัวของผู้โดยสารที่สูญหายด้วยนะคะด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นผ่านแพลตฟอร์ม Truth Social โดยตั้งคำถามว่าเหตุใดเฮลิคอปเตอร์ไม่เปลี่ยนเส้นทาง หรือเหตุใดหอควบคุมการบินไม่สั่งการให้หลีกเลี่ยงอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ นี่เป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายและไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าในเมืองวิชิตารัฐแคนซัส ซึ่งเป็นจุดออกเดินทางของเที่ยวบินนี้นะคะพิพิธภัณฑ์การบินแคนซัสได้มีการประกาศจัดพิธีภาวนาและรำลึกถึงเหยื่อผู้เสียชีวิต โดยจะมีพิธีสวดมนต์ในวันพฤหัสบดีเวลาเที่ยงตามเวลาท้องถิ่นในห้องประชุมสภาเมืองวิชิตาค่ะ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะคะ เป็นโศกนาฏกรรมอีกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นดูแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีการค้นหาผู้ที่จะเจอผู้ที่รอดชีวิตหรือไม่นะคะเราก็ได้แต่ส่งกำลังใจแล้วก็ภาวนาให้ได้พบเจอผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะนี่แบบ น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์อุบัติเหตุทางการโดยสารทางอากาศที่รุนแรงอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน